Hello everyone อ้าววันนี้นะครับจะมาเรียนภาษาอังกฤษ English by Teacher เปียกนะครับ วันนี้ Teacher จะมาสอนนะครับ เรื่อง สาม verb ว่ามันต่างกันยังไง verb แรกคือ verb to be verb ที่ สอง คือ verb to do verb ที่ สาม คือ verb to have อ่าทุกคนคงเคยเห็นนะฮะเนี่ย ไม่รู้ว่า is am อ้าวปากกาไม่ออก <laughs> is am แล้วก็ are นะครับ does กับ do แล้วก็ have กับ has นะว่ามันใช้ต่างกันยังไง เทคนิคง่ายๆนะครับ ถ้า is am are มันจะแปลงตรงเลยใช่ไหมครับ แปลว่าเป็นอยู่และคือ
คือ
แล้วก็ do กับ does แปลว่า
ทำ
ทำ แล้วก็ have กับ has แปลว่า
มี
มี แต่อย่าลืมนะครับ วันนี้ teacher จะมาสอนว่า สาม verb เนี่ยมันเป็นทั้ง verb แท้และ verb ช่วย ยังไง verb ช่วยมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว เดี๋ยว teacher จะกลับไปสอนอีกรอบหนึ่งแต่วันนี้เรามาทำความเข้าใจ สาม verb นี้ก่อน ก่อนอื่นนะครับเจ็ดตัวนี้นะครับ he she it is he she it นะครับ I you we they อ่าเราต้องทราบก่อนว่า
อยากขยับ ที่กอบัว
เจ็ด ตัวนี้มันคืออะไรนะครับอ้าวอย่าง he นี่แทนอะไรครับ he แทนผู้ชาย
ค่ะผู้ชายหนึ่งคน
หนึ่งคนใช่ไหมครับ she แทนผู้หญิงหนึ่งคนแล้วก็ it เนี่ยแทนสัตว์หรือสิ่งของหนึ่งอย่างสามอย่างนี้เรากล่าวถึงเราไม่ได้พูดด้วย แต่เราคุยกันสองคนจะมีแค่ I กับ you นะครับ ส่วน we กับ they นี่ต่างกันยังไง we ว่าพวกเรานะครับ คือรวมคนที่คุยด้วย ส่วน they เนี่ยหมายถึงไอ้สามตัวเนี้ยแต่สองอย่างนี้มีลักษณะที่เหมือนกันคือต้องมากกว่าเท่าไหร่ครับ มากกว่าหนึ่งแต่อันนั้นเป็นเรื่องรายละเอียดของเรื่อง pronoun อีกทีนึง เอาคร่าวๆก่อนแล้วกัน วันนี้มาเอาว่าสาม verb นี่ต่างกันยังไง อ่ามาดูตัวอย่างกันหน่อยครับ มาดูตัวอย่าง อ่าดูตัวอย่างนิดนึง จะมี
เห็นแล้ว
สามประโยคนะครับ teacher เอาง่ายๆครับ ประโยคแรก he แล้วก็อ่า new car นะครับ
อย่ามาจับ
he he นะครับ ปากกาปากกาโทษที <laughs> ปากกาปากกา he ตัวนี้นะครับ teacher ให้เป็น
อย่าเพิ่งไปหมดกับวางไว้แรก
อ่าพี่โดมอุปกรณ์ลำแล้วกัน นะครับ เราพูดถึงพี่โดมเพราะเรา
ครูคะ
อ่าไม่เป็นไรครับ <laughs> โอเคโอเค sorry sorry ด้วย โอ้โหมีคนมาช่วยด้วยนะฮะ ไม่เป็นไรเป็นธรรมชาตินะ <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเค เอาปากกาไม่ออกอีก อ้าวปากกาน้ำเงินหายไปไหนหมดแล้ว เอาช่วย teacher หน่อยเอา
เอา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 
เอา he ตัวนี้นะครับหมายถึงพี่โดม เราพูดถึงพี่โดม สมมติว่าเรา teacher คุยกับเพื่อนคนหนึงบอกว่า he นะครับ car แปลว่ารถยนต์ใช่ไหมครับ new แปลว่าใหม่ อันนี้เป็นเรื่องของคำนามนะครับ แล้วก็ new new บอกให้รู้ว่ารถยนต์คันนี้คันใหม่ มีกี่คันครับ
หนึ่ง
มี
หนึ่งคัน
คันค่ะ
หนึ่งคัน แต่ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะเอา อ่ามาดูประธานก่อนครับประธานเป็น he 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 สามตัวนี้ใช่ไหม
โอเคไม่ต้องมีคัน
เฮ้ย
ครับ
ให้มันเห็น
อ้าวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอืมปากกา teacher ก็ไม่ออก อ่ะพอเห็นประธานแล้วใช่ไหมครับ อย่างน้อยตรงนี้เราก็ได้แล้วหนึ่งไม่ he is ก็ he อะไรครับ
He has
he does หรือก็ he
has
has แต่ทีนี้เรามาดูก่อนว่าอ่ะส่วนขยายของมันคืออะไร คือรถยนต์คันใหม่หนึ่งคัน แต่ทีนี้ประธานเป็น is มีโอกาสใช้ สาม ตัวนี้เลยใช่ไหมครับ แต่มาดูความหมายของมัน is am are ตัวแรกว่าเป็นอยู่คือ พี่โดมมันเป็นรถยนต์คันใหม่ไหม หรือว่าพี่โดม does แปลว่าทำรถยนต์คันใหม่ไหม แต่คำว่า has แปลว่าอะไรครับแปลว่ามี
มี
งั้นข้อที่หนึ่งตอบอะไรเอ่ยนะครับ
มี has
ใช้ โอเคปากกาไม่ออกอีกแล้ว
<laughs> ก็บอกไปหาหมึกเข้มๆมาให้
ก็คือ he อะไรครับ he has นะครับ
ไปหาหมึกเข้มๆมาให้ครูเร็ว
อ้าว บอกให้รู้ว่าพี่โดมมีรถยนต์คันใหม่หนึ่งคันนะครับ he has นะครับ เอามาดูข้อที่สองครับ my father my father ประโยคนี้ teacher เป็นคนพูดเอง คุณพ่อนี่เป็นคุณพ่อของใครครับ คุณพ่อของ
คุณพ่อของ teacher
teacher เองใช่ไหมครับ เพราะ father นี่แปลว่าคุณพ่อเป็นคำนาม ส่วน my นี่เป็นเรื่องของ adjective บอกให้รู้ว่าคุณพ่อของของใครพูดก็คุณพ่อของคนนั้นนะฮะ แต่ทีนี้เราต้องมาแปลงก่อนว่าแปลงให้ได้เป็น he she หรือ it อีกทีนึง
It
งั้นคุณพ่อมีกี่คนครับ คนเดียวใช่ไหมครับ งั้นทั้งหมดนี้คุณพ่อเป็นอะไรครับ เป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไร เป็น he ใช่ไหมครับ อ้าวเราได้ประธานแล้วเป็น he ที่แน่ๆตรงนี้นะครับงั้นเหมือนเดิมครับ
ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
he มีสิทธิ์ใช้ is ใช่ไหมครับ ใช้อะไรเอ่ย แล้วก็ใช้ does แล้วก็ใช้อะไรครับ ใช้ has ทีนี้เรามาดูความหมายของมัน policeman policeman แปลว่าอะไรครับ policeman แปลว่าตำรวจตำรวจผู้ชายกี่คนครับหนึ่งคน
ตำรวจ หนึ่งคนค่ะ
งั้นข้อนี้นะครับ คุณพ่อของฉันเป็นทำหรือว่ามี
Is is is
งั้นข้อนี้ตอบอะไรครับ ตอบ is นะครับ
is
คุณพ่อของฉันเป็นตำรวจนะครับ ส่วนนี้เป็นเรื่องของ article นะฮะ เดี๋ยวไปดูเรื่องของคำนามอีกทีหนึ่งอ่ามาดูข้อที่สาม ข้อที่สามปีเตอร์ครับปีเตอร์ปีเตอร์นี่เป็นคำนามใช่ไหมเราเรียกปีเตอร์ปีเตอร์เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ ผู้ชาย
ผู้ชายอ้าวเป็น he อีกแล้ว เป็น he งั้น เรามาดูจากตรงนี้ he ครับมีโอกาสใช้ is ใช้ does และใช้ has ใช่ไหมครับ
Has
มีโอกาสใช้ is ใช้ does แล้วก็ใช้
Has
has แต่ทีนี้เราดูส่วนขยายของมัน homework แปลว่าอะไรครับ homework แปลว่าอะไรลูก
การบ้าน
การบ้าน
การบ้าน every night แปลว่า ทุกๆคืน ใช่ไหมครับ งั้นปีเตอร์นี้เป็นอยู่คือทำหรือว่ามีการบ้าน งั้นข้อนี้ก็ต้องตอบอะไรครับ
ทำ
ตอบ does Peter ทำการบ้านของเขาทุกวัน สังเกตสามประโยคนี้มันเป็นเรื่องของประโยคอะไรครับ ประโยคบอกเล่านะครับ เพราะว่า teacher ยังไม่ได้ลงรูปของประโยคปฏิเสธและประโยคอะไรครับ และประโยคคำถามอีกทีหนึ่งนะครับ
คำถาม
งั้น สาม verb นี้นะครับ มันเกี่ยวข้องกันยังไง โดยเฉพาะของ verb to be นะครับ verb to be เดี๋ยวจะมีเรื่องของประโยคปฏิเสธบอกเล่าและประโยคคำถาม เดี๋ยว teacher จะมาอธิบายให้ฟังอีกทีนึง โดยเฉพาะไอตัวนี้ครับเป็นพระเอกเลย verb to do นะครับ เพราะ verb to do จะไปคู่กับ verb อะไรครับ verb แท้นะครับ เดี๋ยวติดตามของอ่าวิดีโอต่อไปแล้วกันนะครับ งั้นวันนี้ teacher เอาแค่เบื้องต้นก่อนแล้วกัน โอเค bye see you next video bye bye.
ครูคะ